ดูดวงชาวราศีพฤษภ ถ้าเอ็งถูกรางวัลที่หนึ่ง นางเตือนให้เงียบสุดนะครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนานางฟ้ามาเตือนแล้วท่านรู้หรือไม่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกับการเบิกบุญมาใช้ เบิกมาจากสวรรค์หมดบัญชีแล้วเป็นเรื่องละทีเนี้ย นะครับผมท่านเบิกบุญมาจากสวรรค์หมดบัญชีเลย นะครับผมถ้าคนบุญหมดแปลว่าอะไรครับ นะครับท่านลองใช้วิจารณญาณของท่าน นะครับบุญหมด แปลว่าอะไรครับ ครับบุญหมดก็ตุยนะอยู่ไม่ได้นะบุญหมดแล้วครับผมบางคนถูกรางวัลที่หนึ่งข้ามถนนไปเรียบร้อย ครับผมไม่ได้ใช้เงินครับครับออกข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะมากมาย บุคคลท่านนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งตาสีตาสาถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับผมไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ครับผมส่งต่อให้ลูกหลานเลย ครับผมต้องเงียบเอาไว้นางมาเตือนแล้วนะครับในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งมองการไกลถึงอนาคตก็คือวางแบบแผนประเพณีไว้ล่วงหน้า หลบหลีกซ่อนเร้นและทำตัวเองให้มีความสุขไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เงียบแล้วก็เครียด นะครับผมเพราะฉะนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าท่านถูกนะ นะครับท่านก็ต้องเงียบนะครับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดวงชะตาตกตำแหน่งเอมเมอรัลก็ต้องสู้กับสิ่งเหล่านั้น นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนารางวัลที่หนึ่งถ้าท่านถ้าใครถูกก็ต้องระวังให้ดีเป็นอย่างมากที่สุด ระบบปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาการที่ท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม รับแสงสว่างมนจันทราเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนดี นะคนดีผีคุ้ม การปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่างตกตำแหน่งสามเหรียญ การปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเดอะฟูล ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ตกตำแหน่งที่ดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบจิตใจที่อ่อนโยนของชาวราศีพฤษภ นะผมจะทำให้รอดพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวร้ายๆต่างๆนานาพันธุ์ ถ้าท่านเจอเรื่องราวดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตให้เงียบที่สุด ก็คือถูกรางวัลก็ได้นะครับเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีให้แก่ท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ครับสมบัติโลกมนุษย์มันยิ่งใหญ่ก็คือเงินทองนั่นแหละสมบัติโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นดวงแก้วมณีก็มาก็มีเงินมีกินเหลือกินเหลือใช้ ครับความรักทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังบริวารเข้ามานางฟ้าบนสวรรค์เป็นร้อยร้อยโอด นะครับผม เพราะฉะนั้นท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะต้องต่อสู้ อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดพินิจไตร่ตรองให้มากอยู่ชีวิตให้มันแบบสบายๆแบบปล่อยไปตามโชคชะตา นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในหลายๆด้านของชีวิตดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะนำพาโอกาสดีๆมาสู่คุณ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้นคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีภาระงานมากขึ้นกว่าปกติแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความรับผิดชอบของคุณการทุ่มเทและความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน หรือทีมงานดาวเสาร์จะท้าทาย ให้คุณต้องใช้ทักษะการสื่อสารและการจัดการความขัดแย้งอย่างมีประสิทธิภาพพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของคุณในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนระยะยาว ในอาชีพการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสใหม่ๆที่น่าสนใจควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยความเร่งรีบการปรึกษากับผู้มีประสบการณ์หรือที่ปรึกษาอาชีพอาจช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจที่จะทำให้ผู้สัมภาษณ์ประทับใจอย่างไรก็ตามควรเตรียมตัวให้พร้อมและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่คุณสนใจอย่างละเอียด ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ แต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะคุณจะสามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นโอกาสดีในการทบทวนและปรับปรุงการบริหารการเงินของคุณ ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือการลงทุนระยะยาวอย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และไม่ควรเสี่ยงเกินไปการปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงินอาจช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจมีแรงจูงใจ ในการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่อยากได้มานานหรือการท่องเที่ยวพักผ่อนแม้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ควรระมัดระวังไม่ให้เกินงบประมาณที่วางไว้การรักษาสมดุลระหว่างการใช้จ่ายเพื่อความสุข และการออมเงินเป็นสิ่งสำคัญ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดแต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์ ทางการตลาดที่ดีคุณจะสามารถรักษาส่วนแบ่งตลาดและดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ได้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆคุณอาจพบว่าการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือการตลาดออนไลน์ จะให้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างการรับรู้แบรนด์และขยายฐานลูกค้าของคุณ ในช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อาจมีการสั่งซื้อ ในปริมาณมาก หรือได้ลูกค้ารายใหญ่อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมคุณภาพเพื่อให้แน่ใจว่าคุณสามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนธุรกิจระยะยาว และการลงทุนในการขยายกิจการคุณอาจพิจารณาการเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ หรือการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจแต่ควรศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างเปิดเผยดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีความสุขและความสัมพันธ์ที่มั่นคง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่ลงตัวและมั่นคง เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งงานการย้ายบ้านหรือการมีลูกการพูดคุยเหล่านี้จะทำให้คุณและคู่รักรู้สึกใกล้ชิด และมีความผูกพันมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจประสบกับความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ เนื่องจากดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณรู้สึกร้อนรนและหงุดหงิดได้ง่ายขึ้นนออาจมีการโต้เถียงเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการใช้เวลาว่างร่วมกันหรือเรื่องความเห็นที่แตกต่าง ควรใช้สติ และความอดทนในการจัดการกับสถานการณ์พยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่รักและหาทางออกร่วมกัน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ คุณและคู่รักอาจวางแผนทำ กิจกรรมร่วมกัน เช่นการเดินทางไปเที่ยวการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างกัน สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว และกำลังวางแผนมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมในเรื่องของการเจริญพันธุ์และอาจนำมาซึ่งข่าวดีในเรื่องนี้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดาวศุกร์จะส่งผลให้คุณดูโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาของผู้คนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มงานสังสรรค์ หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหุนหันพลันแล่นและอยากเร่งความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการในความสัมพันธ์ คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในคู่ครองอาจเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนมุมมอง และเปิดใจให้กว้างขึ้นในการมองหาคู่ครอง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันหรือจะยุติความสัมพันธ์ ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจและสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งคนที่มีคู่และคนโสด คุณจะมีโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุล และการสื่อสารที่ดีในขณะที่คนโสด จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ และอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ